Hello everyone. Today we are learning about this and that. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ คุณครูชื่อคุณครูโบวี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศค่ะ นั่นก็คือภาษา อังกฤษค่ะ ไม่ใช่ภาษาจีนแน่นอนเนาะอ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะไปรู้จักทั้งสองคำนี้ คุณครูมี ทริคนิดนึงให้หนูได้จำกันอาจจะ เป็นเพลงนิดหน่อยนะคะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ ฟังก่อนนะ ฟังครูก่อนรอบแรกค่ะ This แปลว่านี่ that แปลว่านั่น อีกรอบนะคะ This แปลว่านี่ that แปลว่านั่น ทั้งสองคำใช้รวมกันกับ a และ an อ่ะอีกรอบหนึ่งเพิ่มเลเวลความเร็วขึ้นมานิดนึงนะคะ This แปลว่านี่ that แปลว่านั่น This แปลว่านี่ that แปลว่านั่น ทั้งสองคำใช้รวมกันกับ a และ an ค่ะ เก่งมากค่ะ โอเคนะเรามาเริ่มกันที่คำแรกนะคะคำแรกก็คือคำว่า this this นะคะ this คำนี้เนี่ยมันใช้กับอะไรคะคุณครู มันใช้กับคำนามทั่วไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ สิ่งของหรือสถานที่หนูใช้ทั้ง this ทั้ง that ได้หมดเลย แต่ this กับ that มีข้อแตกต่างอยู่นิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่ามันใช้ต่างกันยังไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณครูมีคำศัพท์เพียงแค่ 5 คำเพื่อที่จะทบทวนความจำให้หนูนะคะคำศัพท์ก็ใกล้ตัวเลย รอบๆรอบๆในห้องเรียนหนูเลยนะคะ คำแรกนะคะ ง่ายมากคำนี้อะ มองเห็นไหม book ค่ะ book คำที่สองค่ะ eraser คำที่สาม pencil คำที่สี่ค่ะ เอาไว้ขีดเส้นอะไรเอ่ย ruler และคำสุดท้ายค่ะ the last one คำนี้อาจจะยากหน่อยหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยใช่ไหม แต่เรารู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมกบเหลาดินสอออกเสียงว่า sharpener เป็นไงจำได้ยังห้าคำง่ายเนาะง่ายมากรุ่นนี้ตั้งใจเรียนนานแล้วใช่ไหมเอออ่ะทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เพลงมันว่าไงนะ This this แปลว่า นี่ that แปลว่า นั่นอ่ะในเมื่อ this แปลว่านี่ แสดงว่าของนั้นมันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลคะ This แปลว่านี่ คืออะไรเอ่ย อยู่ใกล้ค่ะอ่ะส่วนคำว่า that that แปลว่าอะไร ในเมื่อ this อยู่ใกล้ that แปลว่า นั่นก็คืออยู่ไกลนั่นเองค่ะ ไกลในที่นี้หมายถึงสิ่งที่เรามองเห็นค่ะ อาจจะเรามองไม่เห็นมองไม่ชัด แต่เพื่อนเราอยู่ใกล้กว่า ซึ่งเพื่อนเรามองเห็น เรามองไม่เห็นค่ะ เรามองไม่ชัด เราถามเพื่อนค่ะ ใช้ประโยคอันนี้นะคะ ถ้าเกิดอยู่ไกล โอเค เมื่อกี้เพลง this แปลว่านี่ that แปลว่านั่น ทั้งสองคำใช้รวมกันกับ a และ an อ่ะ a และ an ใช้ต่างกันยังไง ให้หนูสังเกตที่ตัวคำว่า an นะคะ คำว่า an a n an คำนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าหนูเห็นคำนามที่มันขึ้นต้นด้วยสระ นั่นก็คือ a e I O แล้วก็ U ค่ะ เอาใหม่ A E I O และ U ถ้าเกิดคำศัพท์คำนั้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันขึ้นต้นด้วย 5 ตัวนี้เราจะต้องใช้คู่กับ an ค่ะ ส่วน a ง่ายๆเลย a ก็คือทั่วไปที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย a e I O U ขอถามนิดนึง a e I O U คืออะไรนะ คืออะไรในถ้าเทียบกับภาษาไทยเทียบเป็นสระค่ะถูกต้องมี a e I O U 5 ตัวเท่านั้นค่ะ ทีนี้เรามาดูที่รูปแบบประโยคกันนะคะ วันนี้ครูจะเสนอให้หนูเรียนรู้ในเรื่องของประโยคคำถามค่ะ และก็ประโยคคำตอบ มาที่ประโยคแรกนะคะ What is this? What is this? อย่าลืมนะคะ ประโยคคำถามต้องมีเครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมาย question mark ค่ะ question mark ก็คือเครื่องหมายคำถามนั่นเองถัดมาค่ะ What is that? เครื่องหมายคำถาม What is that? เห็นไหม เหมือนกันอย่างกับแฝดเลยใช่ไหม ต่างกันที่คำสุดท้ายเลยเห็นไหม This และ that This แปลว่า นี่อะนี่คืออะไร ส่วน this แปลว่านี่ that แปลว่า นั่น What is that? นั่นคืออะไรในเมื่อพร้อมแล้ว คุณครูจะลองขึ้นคำศัพท์นะคะว่าหนูจะตอบเป็นประโยคกันได้ไหมเอ่ยเอาง่ายๆก่อนแล้วกันเนาะนะ What is this? What is this? ตอบว่าไงเอ่ย ตอบว่า book ค่ะ แต่ถ้าเป็นคุณครูนะครูจะให้แค่ครึ่งหนึ่ง ถ้าเราอยากจะโชว์ความสามารถเราต้องมีขั้นระดับ advanced ขึ้นมาหน่อย เพิ่ม level ขึ้นมาหน่อย หนูจะต้องตอบเป็นประโยคยาวๆค่ะ ว่า นี่ค่ะ It is a It is a เมื่อกี้อะไรนะ book อ่ะประกอบประโยคให้ครูฟังหน่อยค่ะ It is a book ค่ะ ถูกต้อง นี้เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเป็นอันนี้ ทีนี้หนูตอบเป็นประโยคยาวๆให้ครูนะคะ What is this?
อะไรเอ่ย อย่าลืมใส่ a ด้วยค่ะ It is a pencil ถูกต้องค่ะ ทีนี้ลองประโยคนี้กันบ้างนะคะ What is that? What is that แปลว่ามันอยู่ไกลนะ What is that? จำประโยคการตอบแบบเดิมนะคะครูจะขึ้นรูปนี้ นี่เลย What is that? เหมือนท่าแดบเลยไหมเออไม่ใช่ ครูชี้สมมติว่ามันอยู่ไกลๆนะอ่ะ อันนี้อะไร What is that? มันอยู่ไกลครูนะ หนูตอบประโยคเหมือนกันเลยค่ะ It is a ruler ถูกต้องค่ะ มาดูคำนี้กันดีกว่า ส่วนใหญ่จะผิดคำนี้นะ What is that? ตอบว่าไง It is อย่าลืมสังเกตที่ตัวแรก ตัวแรกตัวนี้เป็นตัวอะไรนะ ตัว e นะคะ ตัว e เห็นไหมมีหัวนิดนึงตัว e ตัว e ขึ้นต้นด้วยสระ a e I o u ข้างหน้าคำนั้นจะต้องเป็น an ค่ะ ถูกต้อง เวลาตอบตอบว่า It is an eraser เป็นไงสำหรับ this กับ that ง่ายไหมลุงนี้เรียนตั้งใจเรียนตั้งนานแล้วเนาะ ไม่ต้องมานั่งฟังครูหลายรอบใช่ไหมอ่ะโอเค วันนี้สำหรับ this กับ that จบเพียงแค่นี้ แต่คุณครูจะลองทวนให้หนูฟังอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะ this แปลว่า นี่ that แปลว่า นั่นทั้งสองคำใช้รวมกันกับ a และ an ค่ะ เก่งมาก ถัดมาทีนี้คำว่า an เนี่ย an ใช้คู่กับอะไรนะคำนามที่เป็นยังไง ขึ้นต้นด้วยสระนั่นก็คือ a e I o และ u ค่ะ เป็นไง ง่ายไหม this กับ that ใช้ต่างกันยังไง ง่ายมากแล้วก็มี a และ an เข้ามาเสริมให้เราได้จำกันอีกด้วย เป็นไงบ้างคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับที่ฟัง Thank you for watching and listening. See you later. Bye bye.